กลับสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 30 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ FP Markets ของเราเนี่ยเขาพร้อมให้บริการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์หรือไม่ก็แอดไลน์ ID เพื่อติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของโบรกโดยตรงได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะพานักลงทุนไปดูบทความที่มีผลกระทบต่อการลงทุนในทองคำของเราด้วยครับ ซึ่งถือว่าเป็นบทความที่มีประโยชน์มาก เกี่ยวกับเรื่องของ yield curve หรือว่าเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ย้อนกลับไปนิดนึงครับ มีคนถามผมว่าเวลาที่ตลาดมีการรายงานว่ามันเกิด inverted yield curve เนี่ยมันหมายถึงอะไร เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาศึกษากัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันคือสิ่งที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยเขากังวลแล้วก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับในตลาด รู้จัก inverted yield curve คืออะไร เป็นสัญญาณเตือนภาวะเศรษฐกิจถดถอยจริงหรือไม่ ไม่กี่วันที่ผ่านมา สถาบันการเงินระดับโลกอย่าง Goldman Sachs ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล หรือที่เราเรียกกันว่า bond yield สหรัฐอายุ 10 ปี ณ สิ้นปีนี้เนี่ยเป็น 2.7% ขณะที่บอนด์ยิลด์อายุ 2 ปี ถูกปรับเพิ่มคาดการณ์เป็น 2.9% พร้อมกับเตือนว่าตลาดบอนด์สหรัฐกำลังจะเข้าสู่สภาวะ Inverted Yield Curve หรือว่าการที่เส้นผลตอบแทนพันธบัตรกลับด้านจากปกติก็คือตราสารอายุระยะสั้นเนี่ยดอกเบี้ยให้มากกว่าตราสารอายุระยะยาวครับถ้าหากว่าพูดเป็นภาษาบ้านๆไม่เพียงแต่ Goldman Sachs เท่านั้น แต่นักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนในตลาด Wall Street ต่างก็พากันปรับมุมมองต่อบอนด์ยิลด์สหรัฐ แล้วก็เริ่มมีการพูดถึงภาวะ Inverted Yield Curve ผ่านหน้าสื่อต่างๆ ในช่วงนี้บ่อยแล้วก็ถี่ขึ้นทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเหตุใดนักวิเคราะห์ และก็นักลงทุนจึงให้ความสำคัญกับปรากฏการณ์ดังกล่าว บทความนี้จึงอยากจะชวนผู้อ่านมาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์ Inverted Yield Curve ว่ามันคืออะไร แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรครับ Inverted Yield Curve คือภาวะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้น สูงกว่าผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลอายุยาว ซึ่งถือว่าเป็นภาวะที่ผิดปกติ เนื่องจากโดยทั่วไปเนี่ยเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่า yield curve มักจะมีลักษณะเป็นทางชันขึ้น ก็คือพันธบัตรที่อายุระยะยาวกว่าเนี่ยนะครับจะให้ผลตอบแทนที่มันสูงกว่าพันธบัตรอายุระยะสั้น เนื่องจากการลงทุนในระยะยาว มีความเสี่ยงโดยรวมมากกว่าจากระยะเวลาการถือครองพันธบัตรที่ยาวนานกว่า เช่น ความไม่แน่นอนของทิศทางอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ความกังวลต่ออัตราเงินเฟ้อที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต มันก็เลยทำให้อะไรที่มันมีความเสี่ยงมากกว่าผลตอบแทนก็ต้องมากกว่าตามสำนวนภาษาอังกฤษครับ high risk high return อย่างไรก็ดีครับ inverted yield curve เนี่ยอาจเกิดขึ้นได้บ้างในบางช่วงเวลา ในวงการตลาดการเงินนักลงทุนมักจะติดตามเหตุการณ์นี้ โดยดูส่วนต่างระหว่างพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี แล้วก็ 2 ปี โดยหากมีค่าติดลบแสดงว่าเกิด inverted yield curve ขึ้น การเกิดขึ้นของ Inverted Yield Curve นะครับมันบ่งชี้ถึงภาวะที่นักลงทุนเนี่ยมีความต้องการลงทุนในพันธบัตรที่อายุระยะยาวมากกว่าพันธบัตรอายุระยะสั้น ส่งผลให้ยิวของพันธบัตรอายุระยะสั้น ปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็เร็วกว่าพันธบัตรอายุระยะยาว จากสถิติในอดีตที่ผ่านมา Inverted Yield Curve มักจะเกิดก่อนที่เศรษฐกิจจะเป็นขาลง หรือว่าเศรษฐกิจถดถอย หรือเกิดขึ้นเมื่อเศรษฐกิจขยายตัวมากกว่าระดับศักยภาพ ก็คือเลยจุดพีคนั่นแหละครับ พอเลยจุดพีคมันก็เลยจะมีแนวโน้มร่วงลงครับทุกท่าน อัตราเงินเฟ้อนะครับผมเร่งสูงขึ้นมาก และก็สูงกว่ากรอบเป้าหมายที่ธนาคารกลางกำหนดไว้ทำให้ธนาคารกลางจำเป็นต้องดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวด โดยปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้สูงขึ้นมาก เพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคา และก็ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้ครับ หากนักลงทุนเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจปัจจุบันอยู่ในช่วงท้ายของวัฏจักรขาขึ้นแล้ว หรือว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเกิดภาวะถดถอย นักลงทุนจะคาดการณ์ว่าในระยะต่อไปธนาคารกลางจะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็จะย้ายการลงทุนไปเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงมากขึ้น โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลอายุระยะยาว เพื่อล็อกผลตอบแทนสูงไว้ให้นานที่สุด ก่อนที่ธนาคารกลางจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งการที่นักลงทุนเน้นลงทุนในพันธบัตรระยะยาว จะกดดันให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุยาวๆเนี่ยนะครับปรับลดลง จนทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวน้อยกว่าระยะสั้น ก็จนเกิดเป็น Inverted Yield Curve ได้ Inverted Yield Curve นะครับจึงถือว่าเป็นสัญญาณเตือนจากมุมมองของนักลงทุนที่ชี้ว่าเศรษฐกิจอาจจะเข้าสู่สภาวะถดถอยได้ในอนาคต Inverted Yield Curve ครับหากว่าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกี่ครั้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้ทองคำมีการปรับตัวย่อลงมาหน่อยๆแล้วครับอ่ะไปดูกันต่อ ในอดีตที่ผ่านมานะครับย้อนกลับไปในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาจะพบว่า Inverted Yield Curve เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว 8 ครั้งด้วยกัน แล้วก็แทบทุกครั้งจะเกิดเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยตามมาภายใน 1-2 ปี อย่างก็ดีครับ Inverted Yield Curve ก็เคยส่งสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดเช่นเดียวกัน หรือที่เขาเรียกกันว่า false signal เช่นในปี 1982 และก็ปี 1998 ที่แม้ว่าจะเกิดเป็น Inverted Yield Curve แต่เศรษฐกิจสหรัฐก็ไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยตามมาในช่วงนั้น ดังนั้นครับ การเกิด Inverted Yield Curve จึงถือว่าเป็นสัญญาณที่ต้องจับตามอง แต่ภาวะดังกล่าวเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เห็นสัญญาณที่บ่งชี้เศรษฐกิจถดถอยเสมอไป นักลงทุนเนี่ยยังคงต้องพิจารณาตัวเลขพื้นฐานเศรษฐกิจอื่น ๆ ประกอบด้วยนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดเลยนะครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับทุกท่าน ขอบพระคุณครับ